สวัสดีค่ะ วันนี้ Mindphp นะคะ จะมาแนะนำ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ Mindphp จะมาแนะนำเรื่องการทำคอนเทนต์นะคะว่าสำคัญต่อการทำการตลาดออนไลน์อย่างไรนะคะ การทำคอนเทนต์นะคะเป็นส่วนสำคัญที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลยค่ะในการทำการตลาดออนไลน์ในปัจจุบันนี้นะคะ และยิ่งสำคัญมากๆค่ะสำหรับคนที่กำลังทำธุรกิจออนไลน์อยู่นะคะ และนี่ก็คือ ห้า เหตุผลค่ะที่บอกว่าการทำคอนเทนต์นะคะมีความสำคัญอย่างไรนะคะ อันนี้เราไปดูกันเลยค่ะ ในเรื่องแรกนะคะก็คือการสร้างความน่าสนใจและความไว้วางใจค่ะให้กับลูกค้านะคะ การสร้างคอนเทนต์นะคะที่มีคุณภาพจะแล้วก็มีประโยชน์นะคะสามารถช่วยสร้างความไว้วางใจนะคะให้กับกลุ่มเป้าหมายของคุณได้นะคะ โดยการแบ่งปันข้อมูลที่มีคุณค่านะคะในการทำเนื้อหาออกไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบทความนะคะ เป็น เป็นคลิปวิดีโอ เป็นรูปภาพหรือว่าเป็นสื่ออื่นๆนะคะ ที่เราสามารถนำเสนอไอเดียนะคะ หรือว่าข้อมูลตรงนี้ค่ะ ให้เชื่อมโยงกับอารมณ์ของลูกค้าและทำให้ลูกค้าเข้าใจมากขึ้นนะคะ ส่วนข้อถัดไปนะคะ ข้อสองค่ะ ก็คือจะเป็นการเพิ่มการค้นหาหรือที่เราเรียกว่า เอส อี โอ นะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นการสร้างคอนเทนต์นะคะ ที่มีคุณภาพแล้วก็สื่อข้อมูลที่ถูกต้องด้วยค่ะ เราสามารถที่จะเพิ่มการค้นหาเว็บไซต์นะคะของของร้านค้าของทุกๆคนได้นะคะ หรือว่าเป็นช่องทางโซเชียลอื่นๆได้นะคะ โดยการใช้คำสำคัญค่ะ หรือที่เราเรียกว่า keyword ค่ะ ในการหาข้อมูลเนื้อหาที่เกี่ยวข้องในส่วนนั้นๆนะคะ เราสามารถที่จะทำเว็บไซต์ด้วยนะคะ แล้วเราสามารถที่จะทำเว็บไซต์ค่ะ แล้วก็สามารถที่จะทำให้เว็บไซต์ของเราเนี่ยติดอันดับนะคะ ในส่วนของหน้าการค้นหาของ Google ได้ด้วยค่ะ ส่วนถัดมานะคะจะเป็นการสร้างแบรนด์นะคะ แล้วก็ความรู้สึกกับลูกค้าค่ะ ส่วนของการสร้างแบรนด์ตรงนี้นะคะ คอนเทนต์เนี่ยมีบทบาทที่สำคัญมากๆค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้แบรนด์ของเราค่ะเพิ่มความรู้สึกที่ดีอะค่ะ อยู่ในอยู่ในโลกของการตลาดออนไลน์ด้วยนะคะการสร้างแบรนด์นะคะ ตรงนี้มันจะทำให้การสื่อสารนะคะ ต่อเนื่องขึ้น แล้วก็เราอะค่ะสามารถที่จะสื่อ เราสามารถที่จะสร้างคอนเทนต์ตรงนี้ค่ะ เพื่อสื่อไปถึงผลิตภัณฑ์ที่เราทำอยู่หรือบริการที่เราทำอยู่ได้ด้วยนะคะ และการสร้างแบรนด์ตรงนี้ค่ะ มันจะช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของแบรนด์ แล้วก็ความน่าสนใจในตลาดได้ดีขึ้นด้วยนะคะ ส่วนข้อ สี่ นะคะ จะเป็นการสร้างความสัมพันธ์ค่ะกับลูกค้านะคะ ตรงนี้การสร้างความสัมพันธ์เป็นยังไงนะคะ ก็คือการทำคอนเทนต์เนี่ยค่ะ มันจะมีบทบาทในการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นการโต้ตอบนะคะ การแสดงความคิดเห็น การให้ข้อมูลเพิ่มเติม หรือลูกค้าขอข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ตรงนี้ก็คือนับว่าเป็นความสัมพันธ์กับลูกค้านะคะ หรือการแก้ไขปัญหาค่ะ สำหรับผู้ที่ใช้งานบนออนไลน์ อันนี้ก็จะช่วยสร้างความสัมพันธ์อันดีกับลูกค้าได้เช่นกันนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยค่ะ มันสามารถที่จะเชื่อ เอ่อ โทษทีค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยค่ะ สามารถที่จะช่วยเสริมสร้างความน่าเชื่อถือนะคะ แล้วสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งสำหรับร้านค้าและลูกค้าได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ ส่วนข้อ ห้า นะคะ ข้อ ห้า ตรงนี้จะเป็นการเพิ่มการแบ่งปันทางสังคมค่ะ ก็คือหรือที่เราเรียกว่า social sharing นะคะ ตรงนี้ค่ะ คอนเทนต์ส่วนใหญ่ค่ะที่น่าสนใจมักจะถูกแชร์ในสื่อออนไลน์เป็นจำนวนมากนะคะ เพราะว่าเหตุผลที่เขาแชร์ก็คือมันสามารถที่จะแบ่งปันให้กับหลายๆคนนะคะ ที่เป็นเพื่อนก็ดีหรือเป็นคนทั่วไปก็ดีค่ะ เขาจะได้เห็นในส่วนของคอนเทนต์นั้นๆได้ดีขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งการให้ข้อมูลตรงนี้ค่ะ มีโอกาสที่ทำให้คอนเทนต์ของคุณนะคะ เผยแพร่ไปยังกลุ่มคนที่จะเป็นลูกค้าของคุณในอนาคตได้ด้วยได้ด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับการทำคอนเทนต์นะคะ มีบทบาทในการสร้างความสนใจให้กับลูกค้าในตลาดออนไลน์เป็นอย่างมากนะคะ โดยทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีในด้านของการทำ เอส อี โอ ก็ดีนะคะ หรือการสร้างแบรนด์ก็ดีค่ะ การสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า ดังนั้นนะคะ เราจึงปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าการทำคอนเทนต์ไม่ได้สำคัญอีกต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้นะคะ ก็คือช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ